จริงๆแล้วนะครับคนที่จริงใจกับคนที่มาหลอกเราอะเวลาที่เขาเข้ามาหาเราเข้ามาจีบเรานะจริงๆแล้วความแตกต่างอะมันมีชัดอยู่นะว่าคนจริงใจเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนกับคนที่มาหลอกเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคนเราส่วนมากอะครับมักจะมองข้ามสัญญาณต่างๆเหล่านั้นไปและก็มักจะไปมองข้อดีข้ออื่นจนทำให้บางทีเนี่ยเรามักจะถูกหลอกในความสัมพันธ์ซึ่งอันนั้นก็อาจจะเป็นการแบบว่าหลอกเรื่องผลประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเซ็กหรือก็แล้วแต่แล้วพอเขาได้สิ่งที่เขาต้องการปุ๊บเขาก็ไปเพราะเขาไม่คิดจะจริงจังแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆครับคุณต้องรู้ครับว่าวิธีการเช็คว่าเขาจะมาหลอกเราหรือจริงใจกับเรามันมีวิธีการเช็คยังไงซึ่งวันนี้ครับผมจะมาบอกให้ฟังมาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับก็คือเรื่องความสม่ำเสมอครับคนที่จริงใจนะครับเวลาทำดีเนี่ยเขาจะทำสม่ำเสมอและวงเล็บด้วยนะวงเล็บตัวโตๆนะทำได้นานพอแม้ว่าการทำดีตรงนี้เขาจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเซ็กอะไรก็แล้วแต่ผลประโยชน์ต่างๆแต่ว่าเขาก็ยังคงทำดีกับเราสม่ำเสมอต่อไปอันนี้คือคนที่จริงใจซึ่งแตกต่างคนที่เขาเข้ามาหลอกเราคนที่เข้ามาหลอกเนี่ยทำดีเหมือนกันครับแต่ว่าทำดีแค่ช่วงแรกๆและทุกครั้งที่มีโอกาสฉวยผลประโยชน์เขาก็จะเอาไว้เสมอไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ได้มีเซ็กกันหรือโอกาสที่จะเอาเงินเขาก็จะคว้าตรงนั้นไว้เสมอและถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ผลประโยชน์ที่เขาต้องการคนที่เขาจะมาหลอกนะครับส่วนมากเขาก็จะไปเพราะอะไรเพราะว่าการที่เขาใช้เวลากับเหยื่อเป็นระยะเวลาเดือนนึงอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เสียเวลาเขาจะไม่โฟกัสเหยื่อนานแต่ไม่แน่นะต้องระวังด้วยถ้าหากว่าเหยื่อตัวใหญ่จริงๆเขาก็อาจจะโฟกัสนานก็ได้อันนี้คุณต้องใช้ sense ดูและดูให้นานพอครับต่อมาข้อที่2ครับวิธีเช็คว่าเขาจริงจังหรือเข้ามาหลอกเนี่ยให้ดูตอนที่ลำบากครับคนที่เขาจริงใจเนี่ยครับเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาผมบอกเลยนะต่อให้เขาไม่ว่างติดธุระอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องการเขาตอนนี้จริงๆเช่นคุณอาจจะแบบปวดท้องอยากเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่มีใครพาไปแล้วคุณพึ่งเขามีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะมาช่วย support คุณทันทีหรือถ้าเขาช่วยคุณไม่ได้เขาจะหาวิธีต่างๆนานาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยที่คุณมีเขาอยู่แตกต่างจากคนที่เข้ามาหลอกคุณเวลาที่คุณลำบากต้องการเขาคนที่เข้ามาหลอกคุณนะครับคุณจะไม่ค่อยเห็นหัวเขาและเขามักจะมีข้ออ้างต่างๆนานาที่มันฟังแล้วมันดูสวยหรูเพื่อให้คุณเชื่อเขาและเข้าใจเขาเช่นแบบว่าติดงานสำคัญไปไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยและเขาก็มักจะโผล่มาในเวลาที่เขาต้องการคุณเช่นอยากได้ผลประโยชน์บางอย่างจากคุณอยากมีเซ็กกับคุณอยากได้เงินคุณอันนี้คือคนที่เข้ามาหลอกต่อมาข้อที่3ครับเรื่องการเปิดเผยครับคนที่จริงใจครับจะกล้าเปิดเผยเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องเพื่อนเขาพร้อมที่จะพาเราไปเจอเพื่อนๆเขาแวดวงของเขาคนสำคัญในชีวิตเขาและไม่ว่าจะอยู่ไหนทำอะไรที่ไหนเขาก็จะคอยบอกเราไม่ทำให้เรารู้สึกว่ากังวลใจหรือคิดว่าคนคนนี้มีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าแตกต่างจากคนที่เข้ามาหลอกเราครับคนพวกนี้มักจะมามาหายหายดูมีลับลมคมในตลอดเวลาไม่เคยพาไปเจอเพื่อนครอบครัวหรือคนสำคัญในชีวิตและเวลาโดนถามเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์เขาก็มักจะบ่ายเบี่ยงตลอดอันนี้คือคนที่เขาไม่จริงจังเขาไม่อยากให้คุณรู้ชีวิตของเขาเยอะเพราะเขาตั้งใจแค่มาหลอกคุณแล้วก็ไป ต่อมาข้อที่4ครับคือเรื่องอนาคต คนที่จริงใจครับเขาจะพูดกับคุณในเรื่องอนาคตอย่างจริงจังและเห็นภาพและเขามักจะทำตามที่พูดได้เสมอ ซึ่งอันนี้คุณต้องใช้เวลาดูจริงๆยกอย่างเช่นเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราไปเที่ยวต่างประเทศกันนะเอ้ยเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวว่าจะพาไปเจอพ่อนะวันเกิดพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามักจะทำตามที่พูดได้เสมอ ไม่มีข้ออ้างมาแบบกระทันหัน แล้วก็เบี้ยวนัดเราไม่มี แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคนที่จริงจังเนี่ยเขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกเลยว่าแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยสบายใจและไว้ใจได้ แตกต่างจากคนที่เข้ามาหลอกคุณครับ คนที่เข้ามาหลอกคุณเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคำพูดมันเชื่อถือได้เพราะว่ามันจะพูดจริงหรือเปล่าวะคุณจะมีความคิดอย่างเงี้ยตลอดเวลา และสิ่งที่เขาพูดกับคุณนะต่อให้เขาพูดสวยหรูแค่ไหนครับเขาก็ไม่เคยทำได้ เขาแค่พูดตรงเนี้ยเพื่อให้คุณมีความหวัง และอยู่ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยกับเขาต่อ เพื่อให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการอย่างเต็มที่แล้วเขาก็ไป ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเห็นได้ชัดว่ามันจะอยู่ไปวันๆดูไร้จุดหมาย และคุณจะรู้สึกแบบนั้นได้เอง นี่แหละครับก็คือวิธีเช็คว่าคนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยเขาจริงจังหรือว่าเขาแค่เข้ามาหลอกเราเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ใครที่มีคนเข้ามาจีบแล้วโดนหลอกบ่อยๆ คุณต้องไปดู checklist เหล่านี้ให้ดี อย่าไปมองแต่ว่าข้อดีของเขาชอบข้อดีของเขาแล้วก็เชื่อเขาไปหมดทุกอย่าง อันนั้นมันอันตรายกับหัวใจคุณมากเกินไปสำหรับใครนะครับที่อยากเก่งในเรื่องชั้นเชิงในความสัมพันธ์อยากให้เขาวิ่งไล่ตามเรานะครับคอร์ส Chase Me ครับช่วยคุณได้คอร์สนี้ทำให้คุณรู้กลไกจิตวิทยาในความสัมพันธ์ที่มันทำให้เขาเนี่ยหลงใหลคุณและอยากวิ่งตามคุณ ผมบอกนะว่าบางทีนะต่อให้คนบางคนนะเขาเข้ามาหลอกคุณนะใจตอนแรกคือเข้ามาไม่จริงจังแหละแต่ว่าพอคุยไปสักพักหนึ่งอะถ้าคุณสามารถทำให้เขาคลั่งไคล้คุณได้อยากวิ่งตามคุณได้เห็นคุณค่าคุณได้ ต่อให้เขาจะเข้ามาแบบไม่จริงจังโอกาสที่จริงจังมันก็มีถ้าหากว่าคุณเล่นเกมเป็น ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ